ตาไม่ชิดไปก็เป็นอย่างนี้แหละ
ฝาก น้ำตาของลูกผู้ชายตื้นตันใจนะคะ ในความศรัทธาขององค์ปู่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับหนูนาหนูนาเด้อค่ะเด้อ
กับร้องไห้ พี่ใหญ่ร้องไห้เลย พี่ผมไม่รู้เรื่องผมไปก่อน
ปู่รับรู้ได้นะคะ
ลิขสิทธิ์ ดัง
นะคะ
ลิขสิทธิ์เพลง เพลงนี้ไม่ติดลิขสิทธิ์นะ ครับอยู่ไหนครับเมื่อคืนนี้มันดึกครับเลยไม่ได้กลับครับนอนอยู่ที่เต่างอยครับเมื่อคืนนี้ มาก็มาเจอพี่อ๋อครับยิ่งใหญ่
เอาละ ได้แล้ว ด้วยแรงศรัทธาค่ะ ด้วยแรงในองค์ปู่พญานาคนะคะ
ชิดไป หมดไปหลาย
บรรยากาศอบอุ่นนะคะ เป็นบรรยากาศอบอุ่น หลังลุงพลได้กลับมาแล้วนะคะ
ไม่เป็นไรพี่มาขอพรจากท่าน ขอเข้ามาท่านว่าทำทุกอย่างได้ก็เพราะเราระลึกถึงท่าน
คุณสมจิตนะเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆไปด้วยกันจ้าครับผม
ได้บนได้บานอะไรไหมไม่ตอน
พี่ระลึกถึงองค์ท่านอย่างเดียวคือเราไม่ต้องบนนะ เพราะว่าบนไม่ต้องพูดก็ได้เพราะว่าแค่ระลึกถึงท่านว่า ให้ช่วย พี่แล้วก็ช่วยลุงพลให้พ้นจาก สิ่งที่มันไม่ดีทั้งปวงที่ว่า รุมเร้าพวกเราเข้ามา ขอพ่อท่านระลึกถึงท่านตลอด นึกถึงท่านองค์ท่านตลอดคน ที่ทำมาได้เนี่ยคือสำเร็จแล้ว สำเร็จเพราะองค์ปู่พี่เชื่อของพี่นะแต่ว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อเนาะ ลองดู
ครับคลิปนี้นะครับพี่อ๋อก็ให้สัมภาษณ์นะครับ
จะเชื่อองค์ปู่แต่พี่เริ่มสร้างขึ้นมา
เกี่ยวกับการที่สักการะเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เป็นความในใจของพี่อ๋อนะครับผมนี่ความในใจของพี่อ๋อ
ตามติดตามสถานการณ์หน่อย
แต่มันก็ไม่ใช่บังเอิญเนาะเราอยู่คนละบ้านเรามารวมกันได้เนาะ ไม่รู้อะไรจะขนาดนี้ก็เหมือนท่านบอกว่า พลังพญานาคจะมารวมกันอยู่ตรงนี้นะคะ จะไม่หนีไปไหน
บรรยากาศที่บ้านกกอก
น้าอ๋อนี่ก็เป็นที่พึ่งของยูทูบเบอร์ทุกคนได้ แล้วก็ลุงคู่กันกับลุงพล ตาแดง
เอาให้พี่เขาไปกินข้าวหน่อยนะ
พี่หมอพูดอะไรสิ พูดอะไรไม่ออกเนาะ
เดี๋ยวตอนเย็นไปใหม่
ทุกคนก็วันนั้นเหมือนหัวใจจะสลายนะคะ ว่าน้าโอ
ใจพี่อ๋อครับ
ก็ขึ้นรถไปแล้วเขาเอาน้าโอขึ้นรถไปแล้วเขาบอก
มันเรื่องร้ายๆผ่านไปแล้วพี่ต่อไป
ก็นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็ โชคดีตลอดปีเลยล่ะ มันผ่านไปแล้ว เรื่องที่ไม่ดีผ่านไปหมดแล้ว เหลือแต่สิ่งดีๆ ก็ขอให้ มีความสุขความเจริญ เขาจะเดินข้างคู่ไปกับ ลุงพล ลุงพลไปไหนก็เห็นนะอ๋ออยู่ตรงนั้นนะคะ แม้จะถึงว่าจะเจออะไรร้ายๆเขาก็จะเดินไปให้ได้ค่ะ คนคนนี้จะไม่ถอยหลังนะคะ คือว่าน้ำตาเขาไหลนี่เขาซาบซึ้ง ที่ปู่หยิบยื่นให้เขานะคะ ก็ ทุกๆคนขอให้เป็นกำลังใจให้ น้าอ๋อนะคะ ต่อไปนี้เราจะร่วมแรงร่วมใจกันต่อสู้ไปด้วยกันนะคะ คือมีน้าอ๋อ แล้วก็ลุงพล จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ก็เจริญเจริญมีเงินมีทองเด้ออ๋อเด้อ เรื่องร้ายๆที่มันผ่านมานั้น อย่าไปคิดมัน เดินก้าวหน้าไม่ต้องเหลียวหลัง สู้สู้อย่าถอยหลัง
คนก็คงทราบ
ท้อแต่อย่าถอยขอให้สู้ต่อไป ร่างกายที่แข็งแรงที่ท่านประทานมาให้นั้นให้มาปกป้องลุงพลนะอ๋อ ขอให้อ๋อมีความสุขความเจริญ
และนี่ก็เป็นการ ความสุข
ครอบครัวหนึ่งก็คืออ๋อนำทางไง ตั้งแต่ที่อ๋อมาอยู่นี่ก็ รู้จักกับลุงพลไปไหนก็ไปด้วยกัน อ๋อคนนี้แหละที่ถากถางทาง ให้ลุงพลเดินได้ก็เพราะอ๋อ ไม่มีใครขาดหรอก ก็ขอขอบใจอ๋อมากนะลูกนะ ขอให้อ๋อเจริญก้าวหน้าเดินที่เคียงข้างกันกับลุงพลนะอ๋อ จำไว้นะที่แม่บอกว่า ให้เดินต่อไป อย่าท้อท้อท้อ แม่ก็ ขอบใจมากๆนะอ๋อ ที่คู่กันกับลุงพลแม่ฟังทีไรเหมือนหัวใจจะสลาย วันนั้นแม่ไม่อยู่ อย่าทิ้งลุงพลนะอ๋อ อย่าทิ้งน้องนะอ๋อนะ ถ้าขาดอ๋อแล้วขาดไม่ได้
ไป
ลุกขึ้นเนาะ
ไป
รอลุงมาก่อนนะ
ตอบน้องหน่อย
เป็นความรู้สึกตื้นตันใจของคุณแม่คำใสกับพี่ออนะคะ ขอองค์ปู่ช่วยคุ้มครองทุกท่านด้วยค่ะ